ครับ กราบสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ พอมีเวลานะที่จะ ให้มวยรักมวยชอบนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับณสนามเวทีมวยสวนจางชลบุรีนะครับ วันนี้ผมก็มา โดนหมอนัดมา ฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับเกี่ยวกับระบบทางเดิน ปัสสาวะนะครับ ก็คงมีเวลาครับที่จะทำ คลิปให้ FC ทุกคนได้รับทราบนะครับว่า หมัดมวยวันนี้ ตัวไหนมั่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็ไปกันเลยนะครับคู่แรกนะครับเจ้าการชัย พบกับเจ้าเพชรนำชัยนะครับคู่นี้เนี่ย ยังอยู่ฝั่งยังชอบมวยของฝั่งซ้อเออยู่นะครับนะ ชอบไปที่เจ้าการชัยนะครับ ส่วนคู่สองนะ เจ้านนทชัยกับเจ้า ชาติพยัคฆ์หรือว่าเจ้าเพชรงามเกี่ยวกับคนเดิมนะ หมัดนี้ก็อยู่กับเสียชายนะครับอยู่กับชอห้าพยัคฆ์นะครับ ที่วันดีคืนนะครับความยาวก็คงจะเป็นอยู่ที่เจ้านนทชัยนะครับ เพลงเข่านะครับ ชาพยัคฆ์นี่ก็เพชรครบเครื่องนะครับ ผมชอบมวยเสียชายครับคู่นี้นะเอาแบบร่วมรับตัดตอนไปเลยไม่ต้องไปนั่นนะครับ ชอบไปที่ชาติพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนคู่สามนะครับคู่เอกนะครับหนึ่งอุบล เสกเชฟบุญธรรมนะครับพบกับเจ้าสายฟ้าน้อย เจ้าสายฟ้าน้อยมาเจสติกเยอรมันครับนะ คู่นี้นะครับ เมื่อประเมินเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับนะ ผมชอบไปที่เจ้าหนึ่งอุบลนะครับด้วยเพลงมวยที่ อาวุธมวยที่เร่าร้อนนะครับผมชอบไปที่เจ้า หนึ่งอุบลเสกเชฟบุญธรรมนะครับ ส่วนคู่สี่เนี่ย เจ้าแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับ สายเลือดดีนะลายนี้นะ ส่วนเจ้าฉลามดำนี่มาแบบนี้ก็
หมายเลข VR7 นายทนงศักดิ์ สวนสุข ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
คงจะ มาดีนะเจ้าฉลามดำนี่ก็ ถือว่าเพลงมวยก็จงโอเคนะครับนะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ หนุ่มบางกะดีแล้วมันก็จะ เหลื่อมกันอยู่นิดๆนะ คู่นี้ก็ออกไปที่เจ้าแสนเอกหนุ่มบางกะดีก็แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยครับสำหรับมวยดีอีสโคเด็ดประจำวันนี้ก็คงจะมอบให้เจ้าหนึ่งอุบลสิทธิบุญธรรมครับ หนึ่งอุบลสิทธิบุญธรรมครับเป็นดีอีสโคเด็ดประจำวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสโบเบ็ด359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวนะครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงแน่นอนนะครับ แอดไปก่อนนะมีแอดนำหน้าแอป359 SBOBET ครับ
หมายเลข VR8 นายอภิเดชสีหาราช
สนใจก็แอดเข้าไปเลยนะครับ
ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
โอเคครับ โดนหมอเรียกพอดีโอเคสวัสดีครับ